ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับเฮียไก่บอลเต็งนะครับก็จะมาวิเคราะห์บอลเต็งทุกวันนะครับวันละ2คู่นิดๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็สรุปผลบอลของเมื่อคืนก่อนดีกว่านะครับที่ให้ไปนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าตายหมดนะครับตายอย่างเขียดนะครับ ให้ไปทางด้านกับโปรตุเกสกับเบลเยียมนะครับ โปรตุเกสก็น่าจะโดนบอลพระป่านะครับเพราะยิงเข้าแล้วไม่ได้ประตูนะครับของโรนัลโดที่ ถอดปลอกแขนแล้วเดินออกนอกสนามไปนะครับ ที่ผมดูมานะ แล้วก็เบลเยียมก็ บุกแล้วยิงไม่ได้เองเท่านั้นครับ ยิงไม่ได้เองนะก็ถือว่าผิดพลาดกันไปนะครับ ก็เสียไป 4,000 บาทเต็มๆนะครับขอแก้มือนะครับ ขอแก้มือ แต่ ในกลุ่มก็น่าจะโบกยับนะเมื่อคืนนะครับ ก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ แอดที่ไลน์ ck2140 นั่นเลยนะครับ แอดมาแล้วทักมานะครับ บอกว่าอยากเข้ากลุ่มนะครับเฮียไก่ก็ให้ทำการเปิดยูท100 บาทนะครับ แล้วก็เข้ากลุ่มได้เลยเนาะ โอเค มา วิเคราะห์บอลวันนี้กันดีกว่านะครับ คู่แรกที่จะให้นะครับคาซัคสถานนะครับต้อนรับการมาเยือนของฝรั่งเศสนะครับ เตะในเวลา 2 ทุ่มนะครับ ฝรั่งเศสนะครับต่อในที่ราคา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งลบ10นะครับ ตอนนี้ไหลขึ้นเป็น 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งไม่มีลบนะครับ เรามาดูสถิติของ 2 ทีมนี้ก็ไม่เคยพบกันมาเนาะ เรามาดูฟอร์มของคาซัคสถานกันบ้างดีกว่านะครับ ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วล่าสุดไปแพ้ลิทัวเนียนะครับ ไปที่1-2เนาะ แล้วก็ไป แล้วก็ชนะ ไปแพ้แอลเบเนียนะครับ ไปที่3-1นะครับ ถือว่าไม่เคยชนะใครละกันนะครับ ถือว่าเสมอ2นะแล้วก็แพ้3เนาะ เรามาดูฟอร์มในบ้านดีกว่านะครับฟอร์มในบ้านนะครับ ก็ไม่เคยชนะใครเลยนะครับ ไม่เคยแพ้นะ เอาไม่เคยชนะใครนะครับ ก็ขอพูดผิดนะก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็ไม่เคยชนะใครเลยนะครับ แพ้อย่างเดียวแพ้4ครั้งนะเสมอ1นะครับ ถือว่าฟอร์มก็แย่จริงนะครับ ทีมนี้เหมือนแบบทีมบ๊วยของตารางเนาะ เรามาดูทางด้านของฝรั่งเศสกันบ้างดีกว่านะครับ ล่าสุดก็ไปเสมอกับยูเครนนะครับไปที่1-1นะครับ ในบ้านของฝรั่งเศสนะครับ ก็สถิตินะครับ ก็ชนะไปที่3ครั้งนะครับ เสมอ1แพ้3นะถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ เรามาดูฟอร์มการเยือนดีกว่านะครับ ก็ชนะไปที่5ครั้งนะครับ ฝรั่งเศสชนะเยอะมากนะครับ ชนะเยอะมากและชนะไม่เกิน3ไม่เกิน3เลยนะครับ ฝรั่งเศสนะไม่เคยชนะเกิน3นะ สังเกตดูดีนะครับ ไม่เคยชนะเกิน3เม็ดนะครับ เรามาดูหน้าแฮนดิแคปของทีมนี้นะครับ rate นะครับ rate ต่อในที่ หน้าแฮนดิแคปผมจะดูในที่ bet 365นะครับเพราะมันเป็นเว็บของทางโซนยุโรปเนาะ ก็ต่อในที่ราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ ก็อัตราการจ่ายของ คาซัคสถานนะครับจาก 85 สตางค์นะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น1บาท3สตางค์นะครับ และอัตราจ่ายของฝรั่งเศสนะครับ1บาท8สตางค์นะครับ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 90 สตางค์นะครับ และเกมสูงต่ำนะครับยังต่อในที่ราคา 3 ลูกนะครับ แล้วก็ ไม่เพิ่มไม่ลดไปไหนนะครับ ก็เกมสูงนะครับก็ ยัง 87 สตางค์นะครับ เกมต่ำก็1บาท3สตางค์นะครับ เกมนี้ผม ฟันธงนะครับ ขอฟันธงไปทาง คาซัคสถานดีกว่านะครับ เพราะว่าบอลรองเข้าเยอะนะต้องเล่นเกมตามน้ำไปนะครับ ไม่น่าจะยิงเกิน 3 แน่นอนครับ ต่อไปเลยครับในที่ราคา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งเนาะ อ่ะ มาดูการลงทีมของทั้ง2ทีมนี้นะครับ ก็มีเจ็บอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็คาซัคสถานก็เจ็บตัวหนึ่งแล้วก็ ใบแดงตัวหนึ่งเนาะก็มาในระบบ 3-5-2 นะครับ คือว่าบุกเต็มกำลังเลยนะครับ แบบนี้เนาะ และเขาก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะครับ ก็มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ ถือว่าบุกเต็มกำลังเหมือนกันนะครับ แล้วก็รับเหมือนกันเนาะ ทั้งรุกทั้งรับนะครับ เกมนี้นะครับ ก็ขอฟันธงไปทางคาซัคสถานนะครับรองเนาะรองไปเลยครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ ถ้ามีรอง3ลูกได้ก็ใส่ไปเลยนะครับ วันนี้ขอมั่นใจนะครับมั่นใจนะครับ อ่ะ คู่ที่2นะครับคู่ที่2ที่จะให้นะครับ ก็เตะกันในเวลา 4:59 นะครับ แอลเบเนียนะครับต้อนรับการมาเยือนของอังกฤษนะครับแอลเบเนียต่อในที่ราคาลูกครึ่ง-10นะครับ ตอนนี้ไม่มี-10แล้วเนาะก็เป็น1ลูกครึ่งเต็มๆนะครับ เรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดไม่เคยพบกันมานะครับไม่เคยพบกันมาเนาะทั้งสองทีมนี้เรามาดูของแอลเบเนียดีกว่านะครับสถิติ5นัดหลังนะครับ แอลเบเนียชนะไปที่4ครั้งนะครับเสมอ1แพ้0นะครับล่าสุดก็ ไปชนะ อันดอร่านะครับไปที่1-0นะ แล้วก็ตั้งแต่ปีนู้นเลยก็ชนะไปที่3-2นะครับไปชนะเบลารุสนะครับไปที่3-2เนาะ เรามาดูฟอร์มในบ้านดีกว่านะครับฟอร์มในบ้าน5นัดหลังนะชนะไปที่3ครั้งนะครับเสมอ0แพ้2ถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างดีอยู่อีกเช่นเคยนะครับไม่แพ้มากไม่ ก็ ชนะมากกว่าแพ้ครับ เรามาดูฟอร์มอังกฤษกันบ้างดีกว่านะครับสถิติ5นัดหลังสุดนะครับก็ชนะไปที่3ครั้งนะเสมอ0นะครับแพ้2นะครับล่าสุดไปชนะบ๊วยของตารางนะครับซามาริโนนะครับไปที่5-2 5-0นะครับเลทต่อในที่ราคา6ลูกครึ่งควบ7เนาะแต่ชนะแค่5ก็ วันนั้นก็ให้รองไปก็ถือว่าเข้าเต็มๆนะครับ เรามาดูฟอร์ม การเยือนกันของอังกฤษกันบ้างดีกว่านะครับล่าสุด ก็ปีที่แล้วไปชนะไปแพ้เบลเยียมไปที่2-0เนาะ สถิติ5นัดชนะไปที่3ครั้งเสมอ1แพ้1นะครับถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างดีนะครับไม่แพ้มากนะครับ เรามาดูหน้าแฮนดิแคปของทั้งสองทีมนี้กันบ้างดีกว่านะครับหน้าแฮนดิแคปนะครับ ก็ rate ยังอยู่ในที่ราคาลูกครึ่งนะครับอัตราจ่ายของ อาเบเนียนะครับจาก94สตางค์นะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น1บาทเนาะอัตราจ่ายของ อังกฤษนะครับก็จาก99สตางค์นะตอนนี้ลดลงมาเหลือ1เหลือ93สตางค์เนาะถือว่าลดลงมานะครับ เกมสูงต่ำของทั้งสองทีมนี้นะครับ rate แรกนะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับ rate 2 2ลูกครึ่งนะครับอัตราจ่ายของสูงนะครับ1บาท6สตางค์นะครับตอนนี้ลดลงมาเหลือ87สตางค์นะอัตราจ่ายของต่ำนะครับ84สตางค์นะตอนนี้เพิ่มขึ้นไปเป็น1บาท3สตางค์นะครับ เกมนี้ขอฟันธงไปทางด้านแอลเบเนียนะครับเพราะว่า ล่าสุดก็ไปชนะมาเนาะแล้วตัวเจ็บไม่มีนะครับมาในระบบ3-5-2นะครับน่าจะรุกเต็มกำลังเหมือนกันนะครับ อย่างอังกฤษก็รุกเต็มกำลังเหมือนกันนะครับมาในระบบ 4-3-3 เนาะและตัวเจ็บก็มีอยู่3ตัวนะครับ ก็ถือว่าขอฟันธงนะครับเพราะว่าเกมนี้ผมมองไปทางด้านอังกฤษนะแต่อังกฤษไม่ชนะเกิน1เม็ดแน่นอนครับแอลเบเนียก็มีกลิ่นอยู่เหมือนกันเนาะ ถือว่าให้แอลเบเนียนะครับต่อในที่ราคาถ้ามี2ลูกก็ใส่2ลูกไปเลยนะแต่ถ้ามีแค่ลูกครึ่งก็ใส่ลูกครึ่งไปนะครับเพราะ ยิงไม่เกิน1ลูกแน่นอนครับรองไปเลยครับวันนี้ให้รอง2ทีมเลยนะครับเพราะว่าบอลรองมันเข้าบ่อยนะครับ ก่อนที่จะจบกันไปนะครับก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับแอดที่ไลน์ CK ได้เลยนะครับก็แอดมาแล้วทักมาบอกว่าอยากเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวเฮียไก่จะทำการดึงให้นะครับ ก็ฝาก กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮียไก่นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เฮียไก่ด้วยเนาะก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับก็กราบสวัสดีครับ